สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ด ขอเสนอ วิธีการติดตามสถานะแบบแจ้งปัญหาการใช้งาน ผ่านระบบ IR Online ซึ่งจะมีวิธีการติดตามสถานะดังต่อไปนี้ ขั้นตอนแรกให้ผู้ใช้งานเข้าสู่หน้าระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ จากนั้นให้ผู้ใช้งานนำ User Password เข้าสู่ระบบ เมื่อผู้ใช้งานเข้าสู่หน้าระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ใช้งานเลือกไปที่ 3 ขีดฝั่งซ้ายมือ จากนั้นให้เลือกไปที่แจ้งปัญหา IR Online จากนั้นให้ผู้ใช้งานเลือกไปที่ตรวจสอบรายการแบบแจ้ง ถัดมาระบบก็จะแสดงรายการแบบแจ้งต่างๆให้ ส่วนในกรณีการตรวจแบบแจ้ง ให้ผู้ใช้งานตรวจสอบรายการแบบแจ้ง โดยใช้คำค้นหาต่างๆได้ อย่างเช่น เลือกสถานะแบบแจ้ง ว่าสถานะแบบแจ้งอยู่ในสถานะไหน หรือว่าค้นหาด้วยเลขที่โครงการ หรือเลขที่แบบแจ้ง หรือช่วงวันที่แจ้ง เป็นต้น ถัดมาระบบก็จะแสดงแบบแจ้งที่เราส่งเข้าไปให้แก้ไข จากนั้นเมื่อเราพบแบบแจ้งที่เราแก้ไขแล้ว ให้ผู้ใช้งานเลือกไปที่รายละเอียด ตรงช่องติดตามงาน จากนั้นระบบก็จะแสดงสถานะแบบแจ้ง ว่าสถานะแบบแจ้งของเราอยู่ในสถานะไหน ซึ่งสถานะแบบแจ้งนั้นจะมีอยู่ 4 สถานะ โดยสถานะที่ 1 ก็คือแจ้งปัญหา แจ้งปัญหาก็คืออยู่ในขั้นตอนที่ผู้ใช้งานได้ดำเนินการแจ้งปัญหาไปถึงแอดมินเรียบร้อยแล้ว สถานะที่ 2 ก็คือเจ้าหน้าที่รับเรื่องแล้ว ก็คือหมายถึงเจ้าหน้าที่ของแอดมินได้รับเรื่องของเราเรียบร้อยแล้ว สถานะที่ 3 อยู่ระหว่างดำเนินการ ก็คือ อยู่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการตามแบบแจ้งของเรา สถานะที่ 4 ก็คือดำเนินการเรียบร้อยแล้ว แสดงว่าถ้าเราตรวจสอบสถานะแบบแจ้งปัญหา IR Online จนถึงขั้นตอนที่ 4 ซึ่งมีสีเขียวอยู่ที่ขั้นตอนที่ 4 แล้ว ดังภาพนี้แสดงว่าแบบแจ้งปัญหาของเราได้รับการดำเนินแก้ไขเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เจ้าหน้าที่ดำเนินการแก้ไขตามแบบแจ้งปัญหา IR Online ของเราเรียบร้อยแล้ว ทางระบบ IR Online ก็จะมีการส่งอีเมลไปถึงผู้แจ้งว่าได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วสำหรับวิธีการติดตามสถานะแบบแจ้งปัญหาการใช้งานผ่านระบบ IR Online ก็มีเพียงเท่านี้ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมขอสิ้นสุดการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ